ตงตง เคลียร์ดราม่าถูกห้ามลงรูปหวานกับเบส ล่าสุดหนุ่มตงตงออกมาเปิดใจเคลียร์ปมถูกผู้ใหญ่สั่งห้ามลงรูปหวานเบส โดยระบุว่าความรักยังเหมือนเดิม แต่ชีวิตต้องทำงาน การจับมือฝ่าดราม่าให้กำลังใจกัน หรือโมเมนต์หวานๆเหล่านั้นเลยหายไป ส่วนที่มีข่าวลือว่าต้นสังกัดสั่งห้ามไม่ให้ลงรูปคู่ หนุ่มตงตงบอกว่าไม่ขนาดนั้นหรอกครับ ช่วงนี้ผมทำงานหนักก็เลยไม่ได้ไปสถานที่ที่จะถ่ายรูปด้วยกัน แต่เราก็ยังใช้ชีวิตกินข้าวไปนั่นนี่ แต่อาจจะไม่ได้ถ่ายรูปลงให้ทุกคนได้เห็นกันเท่านั้นเอง หลักๆ เรื่องของความรัก เมื่อก่อนเราก็เป็นคู่รักที่ถูกคนจับตามอง แต่สุดท้ายแล้วถามว่าความรักมีไหม มันยังมีอยู่ แต่ณตอนนี้ผมต้องทำงานไปด้วยมากขึ้น พร้อมทิ้งท้ายย้ำว่า ผมกับน้องก็ยังรักกันเหมือนเดิม ยังไงก็ยังเป็นน้องเบสเหมือนเดิม เราก็ยังใช้ชีวิตด้วยกันอยู่เหมือนเดิม